หลังจากที่พี่นานาได้นำเรื่องราวของวิวัฒนาการของไอ้แมงมุมในโลกภาพยนตร์ยุค 70 มาเล่าให้ทุกๆคนฟังในตอนที่แล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาเข้าสู่ยุครุ่งเรืองของหนังสไปเดอร์แมนในศตวรรษที่ 21 กันแล้วค่ะ วิวัฒนาการไอ้แมงมุมในโลกภาพยนตร์ตอนที่ 2 หลังจากซีรีส์ชุด The Amazing Spider-Man ถูกตัดจบไป ไอ้แมงมุมก็ออกปราบเหล่าร้ายในรูปแบบการ์ตูนใช้ทางทีวีมาโดยตลอดต่อมาในปี 1999 เมื่อลิขสิทธิ์ตัวละครสไปเดอร์แมนอยู่ในการครอบครองของโคลัมเบียพิคเจอร์หรือบริษัทโซนี่ในปัจจุบัน ก็เริ่มมีการเตรียมนำตัวละครนี้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในทันที โดยมีการวางตัวผู้กำกับชั้นแนวหน้ามากมาย มารับหน้าที่ดูแลหนังเรื่องนี้ อย่างเจมส์ คาเมรอน โรแลนด์ เอเมริก อังลี คริส โคลัมบัส โทนี่ สกอต เดวิด ฟิชเชอร์ และเอ็มไนท์ ชยามาลานก่อนจะได้แซม ไรมี่ ที่เคยฝากฝีมือมาแล้วในหนังไตรภาค Evil Dead และหนังฮีโร่หม่นๆเรื่อง Darkman มารับหน้าที่กำกับในปี 2000
Excuse me. Burn in hell!
หนังสไปเดอร์แมนออกฉายในปี 2002 โดยได้โทบี้ แม็กไกวร์มารับบทปีเตอร์ ปาร์เกอร์ ซึ่งเดิมทีดาราที่ถูกทาบทามให้มารับบทนี้คือลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ และฮีท เลดเจอร์ ส่วนบทแมรี่เจน วัตสัน นางเอกของเรื่องนั้นเคยถูกวางให้เคท ฮัดสัน และอลิเซีย วิทมารับบท แต่สุดท้ายก็ได้เคอร์สเทน ดันส์มาแสดง บทแฮร์รี่ ออสบอร์นได้เจมส์ ฟรังโกมาแสดง ซึ่งเดิมทีนั้นเขาถูกเรียกให้ไป cast เป็นปีเตอร์ ปาร์เกอร์และวิลเลียม ดาโฟในบทตัวร้ายประจำภาคนอร์แมน ออสบอร์น หรือกรีนกอบลิน ที่เคยถูกวางให้นิโคลัส เคจ กับจอห์น มาโควิชมาเล่น หนังสไปเดอร์แมนภาคนี้จะเป็นเรื่องราวที่ดำเนินตามฉบับ comic ต้นฉบับ โดยอาจจะมีความแตกต่างบ้างเล็กน้อย เช่น การพ่นใยของปีเตอร์ที่ถูกเปลี่ยนให้มาพ่นจากต่อมที่ฝ่ามือ แทนอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์เองตามบทร่างแรกเริ่มที่เจมส์ คาเมรอนสร้างไว้ เพื่อให้ดูเป็นไปได้จริงมากกว่าใน comic และปรับส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางอย่าง เพื่อให้หนังดูสมจริงมากขึ้น ด้วยบทที่ทำให้ทุกๆตัวละครมีมิติ มีชีวิตจิตใจแบบคนธรรมดา โดยมีเหล่านักแสดงที่ยอดเยี่ยม ผสมกับเทคนิคพิเศษสุดตะลึงตา และด้วยปัจจัยทั้งหมดนี้ทำให้หนังประสบความสำเร็จทั้งรายรับและเสียงวิจารณ์ จนกลายมาเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดทั่วโลกในปี 2002 โดยทำรายได้ไปถึง 822 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก นอกจากนี้หนังสไปเดอร์แมนยังมีการเปลี่ยนใบปิดใหม่ และตัดฉากที่สไปดี้ขึงหอกของกลุ่มโจรปล้นธนาคารไว้กับตึก World Trade ออก เพื่อลดความสะเทือนใจของผู้ชมชาวอเมริกันกับโศกนาฏกรรม 911
Which one?
หลังจากประสบความสำเร็จไปอย่างงดงาม โซนี่จึงเริ่มเดินหน้าโปรเจกต์ภาค 2 ในทันที โดยเดิมทีมีการวางให้มีตัวละครซูเปอร์วิลเลียน อย่างเดอะลิซาร์ด ด็อกเตอร์ออคโตปัส และแบล็กแคทมาเป็นคู่ปรับให้กับสไปเดอร์แมน แต่ไรมี่เลือกที่จะให้เรื่องราวกดดันมากขึ้น ด้วยการลดให้เหลือแค่ด็อกเตอร์ออคโตปัสกับแฮร์รี่ออสบอร์น แถมยังเสริมความเข้มข้นด้วยการให้ปีเตอร์มีความเครียดจากปัญหาชีวิต ทั้งความรัก งาน และเพื่อน จนพลังวิเศษหยุดทำงาน ซึ่งในส่วนนี้ได้ดัดแปลงมาจาก comic ชุด The Amazing Spider-Man เล่มที่ 50 ตอน Spider-Man No More Spider-Man 2 ออกวันที่ 30 มิถุนายน 2004 โดยได้รับเสียงวิจารณ์ด้านบวก ก่อนปิดรายได้ไปกว่า 783 ล้านเหรียญทั่วโลก และยังได้รับรางวัลออสการ์ สาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมในปีนั้นอีกด้วย
We're slowing down.
นอกจากนี้โซนี่ยังหัวใส ออก DVD ฉบับตัดใหม่ในชื่อ Spider-Man 2.1 ที่เพิ่มฉากใหม่เข้ามาถึง 8 นาทีในปี 2007 ให้แฟนๆ ได้ตามสะสมไม่กี่เดือน ก่อนที่หนังภาค 3 จะเข้าฉาย
Hang on, Mary Jane!
สไปเดอร์แมน 3 ซึ่งเดิมทีผู้กำกับแซมไรมี่ตั้งใจให้หนังภาคนี้ปิดปมขัดแย้งของปีเตอร์กับออสบอร์น และจะใส่ตัวละครผู้ร้ายอย่างวอลเจอร์ ที่หมายมั่นให้นักแสดงอาวุโสอย่างเบน คิงลีย์มารับบท ตัวละครแซนแมนตามปมปลายเปิดเรื่องการตายของลุงเบนที่ปูทางไว้ในหนังภาคแรก แต่โปรดิวเซอร์กลับต้องการให้ไรมี่ตัดตัวละครวอลเจอร์ออก เพื่อใส่ซูเปอร์ villain ที่แฟนๆ comic เรียกร้องอย่างวีนอม กับตัวละครมือที่ 3 ในส่วนความรักของปีเตอร์อย่างเกวนสเตฟานีลงไปแทน การเข้ามาแทรกแซงของค่ายครั้งนี้ทำให้ผู้กำกับไรมี่ต้องยอมจำนนแบบเอือมระอา สุดท้ายหนัง Spider-Man 3 ใช้ทุนสร้าง 250 ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นทุนสร้างสูงที่สุดในไตรภาค ก็ทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 890 ล้านเหรียญ และกลายเป็นแฟรนไชส์สุดรักของค่ายโซนี่ที่ไม่มีทางปล่อยให้ตัวละครนี้กลับสู่อ้อมอกของค่ายมาเวลง่ายๆไปอีกเรื่อง ตัวร้ายในภาค 3 อย่างวีนอม เปรียบได้เหมือนเหรียญอีกด้านของสไปเดอร์แมน หนังภาค 3 จึงมาพร้อมเรื่องราวเกี่ยวกับการเอาชนะด้านมืด ที่ลุ่มหลงในพลังในจิตใจของปีเตอร์ และปิดฉากปมความขัดแย้งของปีเตอร์กับแฮร์รี่ เพื่อปูทางไปสู่เรื่องราวในไตรภาคใหม่ ที่จะมีวีนอมกับเกวนสเตฟานีเป็นทีมหลัก นอกจากนี้โซนี่ก็รีบประกาศสร้างภาคแยกของวีนอม โดยหมายมั่นปั้นมือให้เป็นหนังแนวแอนตี้ฮีโร่ชุดใหม่ และโด่งดังตามหนังสไปเดอร์แมนในทันที ส่วนบทหนังสไปเดอร์แมนภาค 4 ที่ได้มีการร่างบทไว้นั้น จะมีตัวร้ายที่ผู้กำกับไรมี่ได้กรุยทางไว้ยังบทลิซาร์ดแมนหรือดร.เคิร์ต คอนนอร์ส อาจารย์คนสนิทของปีเตอร์ ที่ปรากฏตัวออกมาในหนัง 3 ภาคแรก แล้วเล็งซูเปอร์ villain ที่จะใส่ในหนังไตรภาคใหม่ไว้อีก 2 ตัว คือจอมมายามิสเตริโอ ซึ่งผู้กำกับไรมี่เล็งบทนี้ให้เพื่อนซี้อย่างบรูซแคมเบลมาเล่น และมนุษย์แร้งวอลเจอร์ที่อาจจะได้จอห์นมัลโควิชมาเล่นแทนเบนคิงลีย์นอกจากนี้บทมือที่ 3 เรื่องความรักจะเปลี่ยนจากเกวนมาเป็นแบล็คแคทที่ผู้กำกับไรมี่อยากให้ดาราสาวแอนแฮทเวย์มาเล่นมากๆ โปรเจกต์หนัง Spider-Man 4 เดินหน้าอย่างเต็มที่โดยมีภาพ concept art ปล่อยออกมาในปี 2016 แต่ไม่นานนักค่ายโซนี่ก็ได้ประกาศยกเลิกหนังภาค 4 เพราะแซมไรมี่ขอถอนตัวจากการเป็นผู้กำกับ ความขัดแย้งระหว่างโซนี่และผู้กำกับแซมไรมี่เริ่มขึ้นตั้งแต่การมาแทรกแซงบทเพื่อใส่วีนอมลงไปในหนังภาค 3 ก่อนจะเริ่มบานปลายขึ้นเมื่อบทหนัง Spider-Man 4-6 ของไรมี่ถูกโซนี่นำไปเปลี่ยนอีกครั้ง โดยคราวนี้เขาถึงกับรับไม่ได้ และออกมาพูดถึงบทหนังใหม่นี้ว่าผมเกลียดมัน ส่วนนักแสดงนำจากไตรภาคเก่าอย่างโทบี้และเคิร์สเทนก็พร้อมใจกันเดินออกจากโปรเจกต์ตามแซมไรมี่ไปอย่างไม่ใยดี แต่โซนี่ก็เหมือนว่าจะไม่แคร์และมั่นใจว่าแฟรนไชส์สไปเดอร์แมนจะไปต่อได้โดยไม่ต้องพึ่งแซมไรมี่และดาราชุดเดิม โปรเจกต์การ reboot ยกเครื่องสไปเดอร์แมนใหม่จึงเริ่มขึ้น โดยคราวนี้จะย้อนกลับไปเล่าถึงชีวิตในวัยเรียนของปีเตอร์ และให้คนดูได้เห็นถึงพัฒนาการจากเด็กหนุ่มสู่ชายที่ปกป้องโลกภายใต้ชุดไอ้แมงมุม โดยหนังภาค reboot นี้จะมาพร้อมชื่อตอนว่า The Amazing Spider-Man
But you really are.
ในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวของไอ้แมงมุมฉบับใหม่ที่กำกับโดยมาร์ค เว็บและโปรเจกต์ภาคแยก Sinister Six ที่ถูกทอดทิ้งอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นอย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมรายการ Geek Popcorn กันด้วยนะคะ รออะไรกันน่ะ กดซับสิ